โอเคครับผมวันนี้คุณก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับผมกับ Lek.Gamer นะครับ เจ็ดศูนย์เก้า B หนึ่งสาม L นะครับผมโอเคฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอน ใช้คำสั่งเซตจุดนะครับผมอ่า สำหรับคนที่ไม่รู้ก็เหมือนเดิมครับกดออกไปเอ้ยสำหรับคนที่รู้ กดออกไปได้เลยนะครับแต่สำหรับคนที่รู้แล้วก็กดออกไปได้นะแต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ มาสามารถดูได้นะครับผมอ่าโอเค ก็จะสอนใช้คำสั่งเซตจุดนะครับก็ตามนี้ฮะ ในเซิร์ฟ leet จุด cc ของมันจะใช้ได้แบบสองแบบนะครับผมคือ เครื่องหมาย command double เครื่องหมายคอมมาแล้วก็เว้นวรรคหนึ่ง double เครื่องหมาย command เว้นวรรคสองครับแล้วก็ตามนี้ฮะแล้วก็ตามด้วยรหัสนะครับแต่อีกแบบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมโอเค อามาเราจะมาลองใช้ แบบที่หนึ่งกันเลยนะครับผมโอเค แบบที่หนึ่งอ่ะ ผมจะวางบล็อกนะไม่ต้องวางวางบล็อกก็ได้ฮะแต่นี่คือให้รู้จุดนะครับผม ว่ามันสามารถใช้ได้กี่รูปแบบยังไงบ้างโอเค อ่ะ เซตจุดหนึ่งจุดนี้ก่อนนะฮะส่วนมาก ส่วนมากของผมจะ ใช้คำสั่งเซตอย่างนี้นะครับผม double เครื่องหมายคอมมาแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งโอเค อ่ามันก็จะขึ้น ตามตัวเลขนะครับสี่เก้าเก้า จุด เว้นวรรคห้าจุดเว้นวรรคหนึ่งหกหนึ่งหกประมาณนี้ครับมันแล้วแต่เซตจุดแถวไหนนะฮะว่าถ้าคุณเซตจุดที่ไกลๆมันก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับอ่า มาเซตจุดที่สองดูจะขึ้นเหมือนเดิมไหม เซตเซตเอ้ยไม่ใช่เครื่องหมาย command แล้วก็เว้นวรรคสองโอเค จุดนี้มันขึ้น อะไรหนึ่งหกสองศูนย์โอเค ก็ห่างกันเล็กน้อยครับผมระดับความสูงก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับโอเค ตามนี้หลังจากที่เซตสุดจุดเสร็จแล้วนะครับก็ ทำการ ใช้คำสั่งรหัสบล็อกนะครับโอเค ก็ ผมก็จะเอาสองก่อนนะรหัสบล็อกสองโอเค สองเป็นอะไร เออรู้สึกว่าเออเออจะเป็น ดินนะครับโอเค ดิน เซตเหมือนเดิมฮะต่อไปเป็นเลขสิบสองนะครับโอเค สิบสองเป็นอะไร อ่าทรายโอเค สิบสองเป็นทราย ต่อไปเป็นอะไรเอ่ย เอ่อ ต่อไป อะไรอะเจ็ดอะลองเจ็ดดู เจ็ดอ๋อก็จะเป็นหินที่แข็งที่สุดที่ไม่สามารถขุดได้นะครับ แต่สำหรับคนที่มีโหมดหนึ่ง ยังไงก็ขุดได้นะฮะโอเค ก็ตามนี้นะครับผมแล้วถ้าจะให้มันหายไปก็ ใช้คำสั่งตามนี้อ่ะ เอ่อ เซตเหมือนเดิมครับแล้วก็ตามด้วยเลขศูนย์ ถ้าจะลบนะครับต้องใส่เลขศูนย์โอเค ก็ตามนี้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับผมถ้าจะเซตจุดนะครับ ก็ แหลกหน่อยไม่ว่ากันนะครับผม ก็คำสั่งที่สองก็ ก็เหมือนกันนะฮะแต่จะแตกต่างจากตรงเซตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆโดยแบบไม่ต้องใช้ตัวหนังสือนะครับโอเค แต่ตัวนี้จะแบบใช้ตัวอังกฤษนะฮะ มันสามารถใช้ได้สองแบบครับ แต่ส่วนมากผมจะถนัดแบบแรกมากกว่าแบบเนี้ย เครื่องหมายคอมมาสองอย่างแล้วก็เว้นวรรคเลขสองอย่างนี้มันง่ายกว่า ในแบบนี้มันต้องเปลี่ยนตัวภาษาอังกฤษบ่อยขี้เกียจทำ แบบเนี้ยง่ายสุดแล้วครับโอเค วันนี้ผมก็จะ มาสอนแค่นี้แค่นี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดหรือว่าอะไรยังไง ผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมถ้าคุณไม่เข้าใจก็ สามารถไปดูคลิปอื่นได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ